สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ เช้านี้เนาะฝนตกแบบว่ายิ้มยิ้มนะคะ เออบรรยากาศแบบเนี้ยพี่นาชอบปลูกต้นไม้ค่ะ วันนี้ก็เลยพาพี่ๆน้องนะคะ มาช่วยพี่นาขุดต้นไม้ไปปลูกค่ะ เนี่ยอันนี้เป็น เป็นไม้ไม้ประดับที่เออ ปลูกไว้นานแล้วนะเขาก็ แซมหน่อกันขึ้นมาเต็มไปหมดนะพี่นาต้องนำไปขยายหลังบ้านแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกที่ขึ้นเองเนาะ เนี่ยพริกขึ้นเองค่ะ โอ้โห ดกมากๆเลยค่ะพริกขึ้นเองเนาะ นี่แล้วก็มีอ่าโสมไทยมาขึ้นตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะขึ้นเองเนาะเนี่ย งามมากๆเลยค่ะมีดอกสีม่วงๆนะคะโสมไทยเนาะ นี่ วันนี้พี่นาก็ มาจัดการขุดเฮลิโคเนียนะคะดอกสีเหลืองๆนะคะมันมีหลายอย่างนะดอกเหลืองแล้วก็ดอกแบบลายๆก็มีนะคะ เนี่ยอันนี้ดอกสีเหลืองนะคะเฮลิโคเนียพี่นาปลูกไว้เยอะมากนะสำหรับเฮลิโคเนียเนาะ ชอบปลูกไว้ริมรั้วริมสระอะไรประมาณนี้นะคะ นี่พี่นาตัด ตัดยอดของเขาอะทิ้งนะคะเพราะว่ามันรกเนาะ อ่าแล้วก็ปล่อยให้หัวอยู่ในดินแบบนี้นะตอนนี้กำลังแตกขึ้นมาสวยงามมากเลยค่ะ พี่นาก็จัดการเดี๋ยวจะแยกออกไปปลูกริมสระนะ จะไปปลูกริมสระน้อยของพี่นาเพื่อเป็นแบบว่าเป็นคันสระด้วยแล้วก็ เพื่อความสวยงามด้วยนะคะนี่ อันนี้ก็พลูใบฉีกค่ะเขาก็เดินขึ้นมาเองค่ะเนี่ย เนี่ยเดินมาจะขึ้นรั้วอีกแล้วนะคะสำหรับพลูใบฉีกนะคะ งามค่ะหน้าฝนเนาะ หน้าฝนอะไรก็สวยงามไปหมดเลยนะคะเนี่ย สำหรับอ่า อิพิเมนัม อิพิเพนัมเนาะเออพี่นาเรียกก็ไม่ค่อยจะถูก เนี่ยโอ้โห สูงใหญ่มากๆเลยค่ะอันนี้ก็เดินไปทั่วเหมือนกันเนาะพี่นาก็ไปขุดไปดึงเอามานะเพื่อที่จะนำไปขยายในข้างหลังบ้านนะเพราะว่าพี่นาเป็นคนที่บอกว่าชอบไม้เลื้อยมากๆอะเนาะ อืมมันให้ความร่มเย็นยังไงบอกไม่ถูกพี่นาชอบค่ะเนี่ยเห็นไหม ดูสิเนี่ยเขาเลื้อยไปหมดเลยค่ะเนี่ยเนี่ยหางไหลเรียกว่าหางไหลของเขานั่นเนี่ย เลื้อยไปโน่นเลื้อยไปนี่เต็มเลยนะพี่นาก็ตัด โน่นข้างในโน่นนะคะเนี่ยเขาเลื้อยเข้าไปนะ เลื้อยไปอีกแล้วนะเห็นไหมคะเลื้อยไปเพื่อที่จะไปขึ้นโน่นขึ้นรั้วแล้วค่ะ โน่นเลื้อยไปขึ้นรั้วอีกแล้วนะ มันก็สวยดีแต่ว่า เราขยายไปที่อื่นบ้าง เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูใต้กกนะ ว่าดูดิ รากเขาแข็งแรงขนาดไหนนะเห็นไหมพี่นานำมาต้นเดียวนะ มีคนนำมาให้พี่นาต้นนิดๆนะคะ พี่นาก็ปลูกว่าตั้งแต่ปลูกบ้านไม้หลังเนี้ยนะเนี่ย อยู่กับเสานะคะดูสิ ดูรากของเขา โอ้โห สวยงามมากๆเลยเนาะ จะบอกว่าไปซื้อตามร้านต้นไม้นะ ก็ค่อนข้างมีราคาเหมือนกันนะเนี่ย พี่นาก็ตัดให้ญาติกันไปเนาะเขาก็ลองนำไปขายนะ เขาไปใส่กระถางขาย เขาบอกว่าโอ้โห คนก็สนใจเหมือนกันนะ เออ เนี่ยพี่นาก็เลยขยายไว้ดีกว่าปล่อยดินให้มันรกร้างว่างเปล่านะคะ ปลูกปลูกไว้เผื่อวันหนึ่งมันเกิดแบบว่าปังๆขึ้นมาเนาะ อาจจะเป็นไม้มีราคาก็ได้ สวยงามด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาเลื้อยนะเลื้อยเลื้อยมาแล้วก็มาขึ้นที่เสา เสาต้นนี้มันเป็นแบบว่า เสาบ้านพี่นารื้อออกเนาะมันเป็นระเบียงเหมือนผุพี่นาก็รื้อออก เนี่ยเขาก็เลื้อยขึ้นมาขึ้นเสาอีกแล้วค่ะ ดูสิ เลื้อยมาขึ้นเสาสวยเลยนะเนี่ย เนี่ยดูฝั่งคันนี้นะเนี่ยเขาเลื้อยดูสิ นี่เห็นไหม วิธีการนำไปปลูกก็ไม่ยากไม่อะไรเลยค่ะ เนี่ย ก็เนี่ย ตัดแบบนี้ไปแล้วก็ไปฝังลงดินนะคะ เนี่ย อันนี้กำลังสวยเลยค่ะ สำหรับต้นนี้นะเนี่ยอย่างนี้นะคะ เนี่ย เนี่ยลักษณะแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้อันนี้เถายังใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย ตัดเลยค่ะ ตัดตรงนี้ แล้วก็ตัดตรงนั้นนะเอาตรงนี้ลงดินเลยเนี่ย สวยเลยค่ะ เนาะ สวยงามมากๆเลยนู่นๆขึ้นขึ้นกำแพงละ โอ้โห มันเป็นอะไรที่สวยงามมากเลย หมูเป้ง รู้นะว่าแอบมองยายอะตุ๊ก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 เนี่ย นกเขาใหญ่ของพี่นาก็ขันไม่หยุด เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพลูใบด่างอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เถาอะไรก็ไม่รู้ เถาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย อันนี้เถาอะไรก็ไม่รู้ไม่เอา เนี่ย พลูใบด่างนะคะ สี ด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลือง อันนี้เป็นพลูใบยักษ์นะ ของพี่นาที่บ้านเนี่ยจะเป็นพลูใบยักษ์ ใบใหญ่มากๆ แล้วก็ด่างสีเหลืองนะคะ จะเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย แต่ก่อนพี่นาก็นำมาปลูกต้นเดียวตรงเนี้ย แยกมานั่นแหละ เดินไปทั่วเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นโมกขึ้นเองนะ โมกป่าขึ้นเองก็ปล่อย อันนี้ก็จะเป็นต้นพุทธนะ ต้นพุทธพี่นาก็ตัดทิ้งไปแล้วนะ มันมันสูงใหญ่มาก พุทธนี่พุทธนี่ไม่ต้องปลูกค่ะ เยอะมาก ดอกก็จะเป็น ตุ่มๆขาวๆร้อยมาลัยได้ อันนั้นก็จะเป็นต้นโมกนะคะ นี่นี่นี่ต้นพุทธก็ขึ้นใหม่ค่ะ พาชม <laughs> พาชมต้นไม้ที่ขึ้นเองเนี่ยเนี่ยพุทธต้นนี้ก็ขึ้นเองนะคะเนี่ย เดี๋ยวพอเขามีลูกใช่ไหมลูกก็แก่ก็หล่นร่วงไปขึ้นอีกแล้ว อ้าวนี่เห็นไหม อันนี้เป็นเกวียนนะคะ เนี่ย เกวียนเก่าเกวียนแก่เลย อืม ก็ผุพังไปตามกาลเวลาเนาะ พี่นาไม่ได้แบบว่าย้ายเขาออกไปไหนได้ ตรงนี้มันเป็นที่ที่แบบว่าลุ่มๆนะน้ำก็จะท่วมนะคะ น้ำฝนก็ชอบขังอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ปีนี้พี่นาจะแบบ ถมที่ให้สูงขึ้นนะ มันก็ต้องหลีกเลี่ยงแล้วค่ะ มีอะไรก็เสียหายหมดเลยค่ะเนี่ยสำหรับบ้านไม้พี่นาก็ผุพังหมดแล้วนะ ข้างหลังเนี่ย เพราะว่าน้ำท่วมเนาะ น้ำมันท่วมขัง นี่เห็นไหมนี่ สวยไหมคะ นี่ โอ้โห ลากกล้องให้ดูเลยนี่ อันนี้นี่ไงนะพี่นาเกียมจะไปปลูกนะ อันนี้ก็เป็นเฮลิโคเนียที่พี่นาขุดขึ้นมานี่ฮะเฮลิโคเนียนี่นะพี่นาขุดขึ้นมาเห็นไหมเห็นเงาเขาไหมคะเนี่ย โอ้โห เงาใหญ่เงาโตเหมือนเงาเหมือนข่าเลยค่ะเนี่ย เหมือนข่าเลย เหมือนข่ายังไงอย่างนั้นเลยนี่นะ เฮลิโคเนียนะ เออ ตรงนี้มันแบบว่าดินดีมากๆอ่ะ ดึงไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหรือว่าหน้าฝนนะตรงเนี้ย ถ้าขุดลงไปก็จะเจอไส้เดือนเต็มเลยค่ะ อันนี้นี่ อันนี้ก็จะเป็น อ่า อิพิเพรมนั่มนะ ที่พี่นาดึงเอาไปเพื่อที่จะไป ขยายอีกที่หนึ่งนะ เพราะว่าเสียดาย พี่นาบอกแล้วว่าพี่นาเห็นแล้วเสียดายค่ะ นะอันนี้ก็จะเป็นอ่า พลู ใบพลูยักษ์เนี่ย สีเหลืองเนี่ย ด่างเหลืองเนี่ย เดี๋ยวพี่นาก็จะนำไปปลูกค่ะ พอถอนออกแล้วก็เสียดายอีกอะ เนี่ย จ้ะเดี๋ยวพี่นาก็จะพานำไปปลูกเนาะเดี๋ยวพี่นาปลูกเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูเนาะ นี่ดูพริกค่ะ อุดมสมบูรณ์ขนาดไหนดูพริกขึ้นเองค่ะเนี่ย พริกขึ้นเอง เม็ดสวยๆเนี่ย ดอกเดิกเต็มไปหมดโอ้โห พริกขึ้นเองให้ดูทั่วไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือสมุนไพรที่ขึ้นเองนะคะอันนี้ก็เป็นลูกใต้ใบนะคะเนี่ย ลูกใต้ใบขึ้นเองเนาะ สำหรับอ่า สาวน้อย สาวสาวใหญ่นะคะเวลาปวดประจำเดือนขึ้นมานะ อ่าเป็นไข้ทับฤดูอะไรประมาณนี้เออเป็นเป็นฤดูแล้วก็เป็นไข้ด้วยเนี่ยนำไปต้มได้เลยนะคะต้มกินน้ำได้เลยอ้าว พาชมต้นไม้ไปสมุนไพรเฉยเลย จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอพอไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไอ้ที่ปลูกนั่นเดี๋ยวไว้ไว้พาชมวันหลังเนาะ และพบกับพี่นาใหม่นะคะพบกับบ้านสวนฟาร์มใหม่เนาะสวัสดีค่ะ